สวัสดี ยามเย็นเลิกงานนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ผมก็จะไลฟ์สด เอ่อ เล่าเรื่องประสบการณ์การทำงานเรื่องทั่วไปนะครับ เนาะ ก็เลิกงานแล้วนะครับ ใครไม่เลิกก็ทำโอนะครับอันนี้นะนี่ตอนนี้อยู่ที่ นิคมอมตะซิตี้นะครับ ผมอยู่บริษัทซูมิโตโมรับเบอร์ไทยแลนด์ ก็เมื่อก่อนเป็น engineer อยู่บริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์นะครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ซูมิโตโม จาก engineer นะครับ อยู่คาวาย้ายมาที่นี่ก็ จาก engineer ตอนนี้เป็น manager นะครับ ก็เลิกงาน ยังไม่โบกให้เลยครับ ใจเย็นครับ ผมก็นึกโบกไป ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เลิกงานเนาะ เลิกงานกันยังครับ สวัสดีครับ ยามเย็น เป็นไงบ้างทำงานวันนี้เหนื่อยกันไหม รู้สึกเป็นไงกันบ้างครับ ท้อแท้หรือเปล่า หรือมีความสุขหรือหลั่นล้า นะครับ ขอบคุณครับพี่รปภ มาโบก ยกธงให้นะครับ อ่า ร่วมเดินทางกลับบ้าน หลังเลิกงานด้วยกันนะครับ คุยทักทายเข้ามาได้ หรือจะให้ Super Thanks Super Chat เข้ามาได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก ๆ นะครับ ตอนนี้ช่องผมจากผู้ติดตาม สี่ร้อย กว่าท่านนะครับ จากวันที่ สิบแปด พฤษภาคมถึงณตอนนี้ เกือบเดือนนะครับ มีผู้ติดตามอยู่ เก้าพันแปดร้อย ท่านนะครับ ก็ค่อนข้างเข้ามาเยอะพอสมควรอยู่ นะครับ มีคลิปปัง ยอดวิวตอนนี้ สิบเก้า ล้าน สิบเก้าจุดหก ล้านวิวนะครับ ตอนนี้ ยอดวิวช่องเล็กๆ ช่องทุเรียน เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ตอนนี้ โฟกัสเรื่องทุเรียน เอา เอ ไอ Gen บ้าง แล้วก็ไปดูภาพค้นหาข่าวทุเรียนบ้าง ทุเรียนเวียดนาม ทุเรียนไทยนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็หาค้นหา แล้วก็เก็บภาพไว้ แล้วก็มา ตัดต่อ นะครับ แล้วก็ทำเป็นกลอนอะไรบ้าง เพื่อสะท้อน ราคาทุเรียนนะครับ ก็ ปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงนะครับ จับทุเรียนที่โดนลักลอบทุเรียนแกะแล้วนะ ลักลอบเข้ามาสวมสิทธิ์ อ่าเป็นทุเรียนเวียดนามที่ปนสารแคดเมียมนะครับ ประมาณสี่สิบตู้ นะมาสวมสิทธิ์เพื่อส่งไปจีนดีจับได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไทยเสียโอกาสแน่ แล้วก็พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ ก็โดน สวมสิทธิ์ จี เอ พี นะครับ ไปประมาณล้านกิโล ก็ทำค้นหาความจริงอยู่ เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาความจริงอยู่เนาะ นะครับ ร่วมเดินทางกลับบ้านด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่โซนอมตะซิตี้ ซ้ายมือนะครับ ถ้าจากถนนซ้ายมือก็จะเป็นโซนญี่ปุ่น ขวามือเป็นโซนจีน นะครับ ถนนยังทำไม่เสร็จตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วละ นะครับ ตั้งแต่เจ็ดปีแล้ว เนาะ ก็อันนี้เรื่องต่อไปอ่า เรื่องทุเรียนคลิป ต่อนะครับจากช่องเล็กๆสี่ร้อยกว่าท่าน ตอนแรกตั้งใจวีรชายฟาร์มนี่คือตั้งใจกลับบ้านทุกเดือนทุกเดือนเพื่อไป ทำคอนเทนต์เรื่องวัวเรื่องเกษตรนะครับแต่ไม่มีเวลาไปก็เลยเปลี่ยนอ่ะเอาเรื่องผลไม้แล้วกันดังๆที่จังหวัดระยองอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไปเจอทุเรียนพอดีเลย ก็เลยลองเอาจริงเอาจังเออไปติดตามดู สุดท้ายมันปังขึ้นมาทันทีนะครับ ก็มีผู้ ดูประมาณคลิปนั้นประมาณห้าล้านกว่าวิวคลิปนั้นก็สองล้านกว่า รวมทั้งหมดภายในสิบ กว่าวันเนี่ยสิบครึ่งเดือนนะเจ็ดสิบแปดวันนี้ก็ประมาณ สิบเก้าจุดหก ล้านวิวแล้วแล้วก็ชั่วโมงก็ประมาณ สามหมื่น กว่าชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ผ่านเกณฑ์ แรกของ YouTube นะครับคือมีผู้ติดตาม ห้าร้อยคนแล้วก็ จำนวนชั่วโมงในการดูเป็นวิวนะ สามพัน ชั่วโมงแต่ผมไม่ได้ภายในหนึ่งปีแต่ว่าผมได้วิวสามล้านวิว ภายในสิบ สิบกว่าวันนะครับ ก็ลงทะเบียนไปละแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน ชั่วโมงเกิน สี่หมื่นสี่พัน ชั่วโมงละ แล้วก็วิว เกินสิบล้านวิวละรออัปเดตนะครับเขาให้รอประมาณเดือนหนึ่งลงทะเบียนไปละก็ให้เขาตรวจสอบไปแล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะ ครับร่วมเดินทางด้วยกันนะครับเหนื่อยกันไหมวันนี้ทำงานหลังห้าโมง หลังห้าโมงก็เป็นยูทูบเบอร์ต่อนะครับตอนทำงานก็ทำเต็มที่ ทำงานมันสบายขึ้นเพราะว่ามันมี เอ ไอ เนาะ ก็ พัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนโอ้โหว่างนั่งวิเคราะห์งานนั่งทำสไลด์นั่ง อะไรเยอะแยะเลยตอนนี้แค่เอา เอ ไอ เจนให้มัน ไปเลยพี่ไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปเลย ให้มันเจนให้มันทำให้มันง่ายมากเลยนะ แล้วมันรวดเร็ว real time ด้วย dashboard มี dashboard อะไรโอ้โหสบายมากเลย ทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องไปด่ากันเถียงกันโอ้โห มี ไอ โอ ที ไปจับเครื่องจักรว่ามีอาการยังไงเออมันรู้หมด มันดีจริงอย่างนี้จริงเนาะ โอเคเรื่องงานก็ว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้เอาเรื่องที่กำลังเป็นไวรัลอยู่นะครับก็คือ เรื่อง เพื่อนบ้านเรารุกรานเรานะครับประท้วงไปสี่ร้อยครั้งแม่ทัพภาคที่สองประท้วงไปสี่ร้อยครั้งเราใจเย็นมากนะ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด เมื่อเช้าเห็น ชาตินิยมของ ฮุนเซนเนาะ ทำเพลงทำกล่อมจิตวิญญาณนะโอ้โหมี มีเรือรบทหาร ยุทโธปกรณ์โอ้โหแบบเหมือนคมไทยอะแต่เพลงเขาแต่งดีนะ ทำเนียงเอ้ยสำเนียงคาแมเนาะ นะครับ เห็นแล้วเออแต่รัฐบาลไทยก็ มันยังยังไม่ได้นะครับผู้นำ ถ้ามองเขาเขาเอาจริงเอาจังมาก ปลุกระดม ระดับชาติเลยนะครับ เนาะ มันก็ควรเนาะ เวียดนามก็ไม่กล้าไปจีนก็ไม่กล้าอะไร ที่อยู่อยู่ใกล้ๆมันมาแต่หาเรื่องไทยตลอดตลอดที่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเนาะ นะครับเห็นฟังแล้ว อยากเจอสักทีอ่ะเห็นน้องๆใน ในโรงงานนะครับเพื่อนๆที่ออฟฟิศลูกน้องผมก็อินเหมือนกันตรงนี้อินเรื่อง เรื่องชายแดนอยู่ อยู่กันดีๆแบบเหมือนพี่เหมือนน้องไม่เอานะครับ เนาะ อ่าเอ้ยเป็นแค่เมืองขึ้นของฝรั่งเศส ทำตัวมัน เกินไปละนะครับ ก็ อ้าวเดี๋ยวโทษทีนะครับ ล้มไปล้มไปโทษที อ่าได้ละได้ละ ก็ร่วมเดินทางด้วยกันตอนนี้อยู่ที่ นิคมอมตะซิตี้ซอยเข้าหมู่บ้านภูมิปามนะครับแล้วก็จะลุไป อ่า มาบเตยแล้วก็ ปลวกแดงนะครับผมอยู่ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับทำงานอยู่ที่อมตะซิตี้นะครับ ร่วมเดินทางด้วยกันขับรถเบาๆไม่ต้องรีบนะครับ ยังไงก็ถึงบ้าน ก็ เรื่องชายแดนก็ลองติดตามข่าวนะครับลองติดตามข่าวหลายหลายอย่างนะ ติดตามแล้วมันมันอินมากมันแต่เราก็อย่าไปซีเรียสครับอิน มันน่าติดตามดูว่ามันจะจบยังไงเรื่องนี้ อีกเรื่องเรื่องเงินสิบสองล้านนะครับ เห็นไหม คนบ้าอะไรวะวิวชนทั่วไปเงินสิบสองล้านน่ะเอาไปทิ้งได้ไงมันต้องมันต้องมีอะไรที่มากมายกว่านั้นนะครับที่เราไม่รู้เนาะ โอ้ทิ้งได้ยังไงเงินสิบสองล้านลืมเป็นเสื้อผ้าเป็น และกระดาษข้างในเป็นกระดาษกสทชเป็น อนุกรรมการโอ้โหหลายอย่างเลย แล้วก็เป็นคนที่ follow เรื่องการควบรวม True กับ เอ่อกับ ดี แท็ก นะครับอ่าเห็นไหม เยอะมากเลยนะผมว่า นะครับ สิ่งที่ เราจ่ายภาษีอะไรไปนี่มันทำกินกันคือมัน ถ้าไม่โกงดีนะครับเดี๋ยวจะหาที่มาไม่ได้เงินนะครับเงินมันเยอะจัดมันได้เยอะจัด นะครับ ถามว่าเงินเดือน เหมือนเราเรามันรวยขนาดเลยสองล้านนี่มันหลายปีนะ นะครับ ปีหนึ่งผมรายได้ประมาณล้านห้าหนึ่งล้านห้าแสนบาทอันนี้แค่เดือนเนาะเงินเดือนบวกโบนัสเนาะ สิบสองล้านผมต้องงานกี่ปีอะ สิบเป็นสิบปีเลยนะ โอ้โห เชื่อแล้วเราเสียภาษีไปโอ้โหทำงานแทบตายเสียภาษีไปแม่งมันได้ง่าย ได้ง่ายมากเลยเงินสิบสองล้านจนลืมอ่ะเยอะจัดอ่ะเนาะ เพราะนั้นทุกระดับทุกองค์กรนี่การคอร์รัปชันประเทศไทยนี่ค่อนข้างสูงมากเลย ค่อนข้างสูงนะผมว่าที่สัมผัสมาเนี่ย นะครับแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้นะครับ คนมีก็มีไปคนจนก็จนไป คนที่โกงกินก็มีมีเยอะผมว่ามีเยอะมีทุกระดับทุกองค์กร แต่ ของผมไม่มีนะครับมีแต่เงินเดือนนะ จริงๆช่องน้อยๆของผมมีแต่เงินเดือนนะครับ นะถนนทำไม่เสร็จเห็นไหมจุดนี้ตลอดนะครับ ร่วมเดินทางด้วยกันนะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ยามเย็น เลิกงานแล้วเป้าหมายผม เลิกงานต้องกลับบ้านนะครับไปรับลูก ทำกับข้าวดูแลครอบครัว นะครับ เข้ามาทักทายได้นะครับ เข้ามาได้นะครับร่วมเดินทางไปด้วยกัน ห้า ห้าท่านหกท่านก็ผมก็ดีใจละ นะครับ ผมจะไลฟ์อย่างนี้ตอนเย็นทุกวัน ครับสถานการณ์ก็ติดตามข่าวกันบ้างนะครับมันเป็นความรู้รอบตัวเนาะ ไม่รู้ไม่อะไรเลยก็ก็ไม่รู้ว่าไงละ อย่างน้อยก็ความรักชาติมันก็มีนะตอนนี้เพราะเรื่องชายแดนนี่มันสำคัญที่สุดอธิปไตยของเราเนาะ พี่น้องเราอยู่ด้วยกันแบบสันติวิธี นะครับ แล้วคุณมาอ้างนั่นอ้างนี่แล้วคุณเริ่มก่อนเนี่ยเราไม่เคยเริ่มนะเราไม่เคยลุกรานใครนะ เพราะมันจบตั้งแต่ สงครามโลกแล้ว นะครับ ความเสียหายความรุนแรงมันต่างประเทศอะถ้าไม่ยอมกันเห็นไหม ยูเครนรัสเซีย นะครับ อะไรอีกอะ ฮามาส อิสราเอลนะครับอิหร่าน พวกซีเรียพวกอะไรเยอะแยะเลยเนาะ เห็นแล้ว สงสารคนประชาชนตาดำๆนั่นแหละ นะครับ เรายังโชคดีนะที่เพื่อนบ้านเรา ถามว่าเรากับเขา ถ้าเราเอาจริงอะตัดน้ำตัดไฟปิดชายแดนมันก็จบนะครับ ไปใจเย็นพี่ๆใจเย็นค่อยๆไป ครับแต่ว่านั่นแหละ ไอ้พวกเขมรที่มันมีตังก็เนี่ยเอา ที่เราไปเล่นการพนันสแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยไปซื้ออาวุธซื้ออะไรเนี่ย เราก็ สนับสนุนเขาไงเราให้น้ำไฟไฟเข้าไปไง นะครับปัญญาไฟมันยังไม่มีที่จะผลิตแล้วครับซื้อประเทศไทยอ่ะ รอฟังข่าวติดตามดีๆตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกำลังแถลงอยู่ นะครับ แปลกนะรัฐบาล ที่ เนี่ยแต่นายกปูนายกทักษิณ ตระกูลนี้นะครับได้เป็นนายกมาไหร่ไอ้ จะ กวนเรื่อง เรื่องเขตชายแดนตลอดนะครับไอ้เขมรเนี่ยลองนั่งดูไล่ไล่ประวัติศาสตร์ดูนะครับ เนาะ เห็นแล้ว เพื่อนๆว่าไงทักเข้ามาทักทายได้นะครับ กำลังอินอยู่ พูดเยอะไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยเราดูจากข่าว ดู พี่น้องทหารนะครับ พี่ๆทหารที่อยู่ชายแดน นะครับ แม่ทัพภาคที่สองพูดเออมันดูเราฟังมันอินกว่านะครับ ขนาดคุณอนุทินนะครับแค่ หนึ่งมิลลิเมตร มิลลิเมตร